ค่ะขอขอบคุณค่ะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีประโยชน์มากๆกับกลุ่มของเรามาเอื้อประโยชน์ให้กับชาวบ้านของเราได้มากๆค่ะ มีเงินพอที่จะดำรงชีวิตไปทุกวันทุกวันได้อย่างเงี้ยค่ะก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณจริงๆที่มี กองทุนที่มีเงินกู้ให้เราได้ทำตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามีอาชีพเสริมจากการเลี้ยงกระบือนะคะ โดยการเราเอามูลกระบือจำหน่ายด้วย แล้วก็มาต่อยอดทำดินปลูก แล้วก็ต่อยอดทำผักปลอดสารพิษ โดยใช้มูลกระบือทำให้ผักเจริญเติบโตแล้วเราไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีค่ะ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเลยค่ะ ที่ให้โอกาสสตรีนำเงินมาลงทุนพร้อมกับดอกเบี้ยต่ำ ปรับดอกเบี้ยมาเหลือ 0.10% เป็นโอกาสของ เกษตรกรทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ
และนี่คือผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการนำเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนำไปบริหารจัดการเพื่อต่อยอดการสร้างอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น